ให้ดูมันมันประหลาดประหลาดเนี่ยเดินไปบนถนนแล้วคนเขาเหลียวมองรู้สึกว่าต้องการเป็นจุด สนใจ แล้วแข่งกันที่ว่าใครแปลกกว่ากันเดินไปแล้วคนรู้สึกเป็นตัวประหลาดหลุดไปจากที่ไหนเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นมันเดินอย่างนี้ก็ไม่ถูกหลักฮวงจุ้ย จะถูกหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมันต้องเออแต่งแล้วดูดี สบายใจ เห็นแล้วรู้สึกว่าพอเหมาะพอเจาะทั้งเสื้อทั้งกางเกงเข็มขัดเนคไทไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เนมนะธรรมดาธรรมดานี่แหละตั้งแต่ผมเผ้าหน้าตา เล็บมือเล็บเท้าทุกอย่างเออพอดูปั๊บรู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย สุภาพสงบดูแล้วสบายใจดูแล้วน่าเชื่อถือเนี่ยนี่คือการแต่งตัวที่ถูกหลักฮวงจุ้ย เน้นฮวงจุ้ยใช้ได้ตั้งแต่ตัวของเราภายในขึ้นมาเลยนะขยายไปถึงทุกอย่างรอบๆตัวเราเนี่ย ในด้านของ emotional อารมณ์ความรู้สึกก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ในอีกด้านหนึ่งคือด้านกายภาพหรือว่า physical เนี่ย อันนี้ก็มีผล อย่างเช่น ทิศทางลมเป็นยังไง ทิศทางแดดเป็นยังไง เราสังเกตดีๆนะอย่างสมมติว่าปลูกบ้านเนี่ย ถ้าหากว่ามีระเบียงหน่อย ถ้าระเบียงหันหน้าไปทางทิศใต้นะ ในประเทศไทยต้องบอกว่าไม่ค่อย ถามว่าเพราะอะไรเอ่ย ตอบว่าเพราะประเทศไทยอยู่ทางซีกโลกด้านเหนือ ดังนั้นแดดเนี่ย มันไม่ใช่วิ่งพระอาทิตย์ไม่ใช่วิ่งตะวันออกตะวันตกอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันจะเฉียงเฉียงเราไปสังเกตดูเถอะจะเฉียงค่อนไปทางด้าน ทิศใต้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราปลูกบ้านนะแล้วหันหน้าไปทางทิศใต้เนี่ย ปรากฏว่าแดดนี่มันจะ แยงเข้ามาทางระเบียงบ้านตลอดทั้งเช้าทั้งบ่ายระเบียงบ้านเราเจอแต่แดดอะนั่งเล่นแทบไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดหันหน้า ของระเบียงบ้านเนี่ยไปทางด้านทิศเหนือแทนเป็นไงเอ่ย แดดมันส่องมาทางทิศใต้ดิใช่ไหมเยื้องๆทางทิศใต้ตัวอาคารบ้านเรือนเรานี่แหละจะช่วยให้ร่มเงาไปด้วยผลคือระเบียงบ้านเราเนี่ยเย็นทั้งเช้าเย็นทั้งช่วงเย็น นั่งเล่นสบายใจทั้งวันเนี่ยเป็นต้น ฉะนั้นจะปลูกอาคารบ้านเรือนยังไงต้องให้ความสำคัญกับทิศทางของแดด แล้วก็ทิศทางของลมด้วย เช่นว่าเรารู้นี่เมืองไทยเราเองนะเป็นเมืองร้อนใช่ไหม ลมจะมาจากช่วงหน้าร้อนหน้าฝนจะมาจากทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ใช่ไหมเอ่ยจากแถบมหาสมุทรอินเดียเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าลมมาทิศนี้นะหน้าตึงหน้าต่างทิศทางรับลมเนี่ยก็ต้อง ให้รับลมทิศนี้ให้ดีลมพัดมาถึงปั๊บสามารถเอาลมเข้าบ้านได้อย่างสบาย ไม่ใช่ว่ารู้ว่าลมมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วไปสร้างห้องส้วมตรงนั้นพอดีเป็นไงเอ่ยเออจะได้เหม็นทั่วถึงทั้งบ้านเนี่ยอย่างนี้ก็แย่ไงนะผิดหลักฮวงจุ้ยเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องสังเกตให้ดีว่าเออตรงไหนทางลมเข้าเราหน้าต่างมาไว้ตรงนั้นตรงไหนเป็นจุดอับลมอยู่แล้วเนี่ยเราก็เอาห้องส้วมห้องส้วมอยู่ตรงนั้นแต่ว่าลมผ่านมาที่อื่นแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าห้องส้วมแล้วก็ไม่ให้ห้องส้วมอับชื้นแต่ไม่ใช่เอาห้องส้วมมาอยู่เหนือลมไม่ใช่ต้องดูทิศทางลมนี้ให้ดี ส่วนพอหน้าหนาวเนี่ยลมมาจากแถวไซบีเรียละคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีปัญหาเพราะหน้าหนาวเราไม่ได้ต้องการลมมากงั้นเราก็สังเกตสิ่งเหล่านี้ให้ดีแล้วก็ให้การระบายอากาศดี เอออย่าให้หน้าต่างเนี่ยน้อยเกินไปให้รู้สึกเออลมโฟลว์คนอยู่ข้างในแล้วไม่อึดอัดเพราะมีอากาศพอเพียงในการหายใจ อย่างนี้เป็นต้นปลูกต้นไม้จะปลูกทิศไหนตรงไหนมุมไหนที่พอดีเนี่ยนี่คือเรื่องของฮวงจุ้ยโดยอิงหลักกายภาพ หลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตเราก็จะเป็นนักจัดฮวงจุ้ยได้คนหนึ่งเหมือนกัน มันมาจากพื้นฐานการเป็นอยู่ที่สุขสบายทั้งกายภาพและอารมณ์ความรู้สึก นี่คือพื้นฐานของฮวงจุ้ยจากมุมมองทางด้านพุทธศาสตร์นะคือเรื่องของเหตุและก็ผลไม่ใช่เรื่องของศาสตร์ลี้ลับอะไรต่างๆมากมาย คราวนี้ ถ้าถามว่าเออแล้วฮวงจุ้ยในเชิงพุทธศาสตร์ต้องมีอะไรอีกบ้าง ก็ขอย้ำอีกครั้งว่า ให้มองตั้งแต่จุลภาคถึงมหาภาคคือเริ่มจากตัวของเราก่อน และตัวของเราเองเนี่ยที่อยู่ภายในตัวของเราก็คือใจนะ ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของใจเราเองตรงไหนเอ่ย ตอบว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เนี่ยคือจุดที่เป็นชัยภูมิในฮวงจุ้ยที่สุดของใจเลยเอาใจมาอยู่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเมื่อไหร่ปั๊บทุกอย่างจะดีไปหมดเลย ตรงนี้คงไม่ขยายความมาก ถัดมาคือว่าเออตัวของเรานะให้เริ่มดูความสะอาดสะอ้าน ทุกอย่างให้พอดิบพอดีพอเหมาะพอเจาะถูกกาลเทศะการแต่งเนื้อแต่งตัวกิริยามารยาทตัวเราเองเนี่ยดูให้พอดีผมเผ้าหน้าตาทุกอย่างเนี่ยเออดูเน้นที่ความสะอาด ถูกต้องตามกาลเทศะตามมารยาทสังคมเป็นหลัก ขยายตัวเราออกมาก็คือห้องที่เราอยู่ ฮวงจุ้ยอย่าไปมองแต่ใหญ่ๆอย่างเดียวอาคารบ้านเรือนอย่างเดียวโต๊ะทำงานของเราเนี่ยจัดฮวงจุ้ยหรือยัง ให้ โต๊ะเราก็สะอาดสะอ้านข้าวของเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งแล้วสบายใจ ถ้าเกิดบนโต๊ะเนี่ย เรากองเอกสารไปเยอะบางทีอาตมาเองมีประสบการณ์เองนะ ว่าบางครั้งทำงานมาเยอะๆเอกสารกองไม่มากๆเนี่ยนั่งลงยังไม่ทันทำงานรู้สึกว่าหนักใจก่อนละ เห็นไปเดี๋ยวโอ้เรื่องนี้ก็ยังไม่เสร็จเรื่องนี้ก็ยังไม่เสร็จเยอะไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดเราเคลียร์ให้มันเรียบร้อยนั่งแล้วสบายใจเนี่ยถึงคราวมีอะไรมาปุ๊บเราก็ทำไล่ไปทีละอย่างเนี่ยนี่ฮวงจุ้ยบนโต๊ะก็ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราได้ หรือว่าในตู้เก็บของของเราเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าพอเปิดปั๊บเนี่ยของทะลักพลูลงมาเลยนะอย่างนี้ผิดหลักฮวงจุ้ยเหมือนกันต้องจัดข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูแล้ว คุณยายท่านบอกเนี่ย หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา ต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย พาสบายใจไปด้วย ถ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะตู้เสื้อผ้าเออเรียงให้เป็นระเบียบนะแล้วก็เสื้อผ้าตรงไหนจะแขวนตรงไหนจะพับจะอะไรต่างกันานาจัดเป็นมุมให้ดีตรงนี้ชั้นนอกนี่ชั้นในนี่อะไรต่างกันานาเนี่ยนี่ก็เป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่ง ทุกอย่างให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ให้เป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างนึงคือว่า <coughs> ถ้าเป็นบ้านของเรานะ ขอให้มี ห้องพระด้วย ถ้าหากที่บอกมันมันเล็กอ่ะไม่สามารถกันห้องพระได้อย่างน้อยก็มีหิ้งพระนี่เล็กๆที่นิดเดียวเราหามุมที่เหมาะสมวางได้แล้วก็ ทุกคืนก็ตั้งใจสวดมนต์และนั่งสมาธิทุกๆวัน อย่างนี้แล้วก็ถือว่าถูกหลักฮวงจุ้ยที่สุดเลยอยู่แล้วมีสิริมงคลมีแต่ความสบายอกสบายใจมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เจริญพร